น้องชาวพัทลุงพวกเราเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
นี่
จบตรงหน้าควันนั่นนะ
VIP อะ
VIP วันนี้พี่น้องเฮ้อ อาจจะแต่งกายเป็นชุดสีดำๆเพราะว่ามาจากงานศพ
อ่า
นะคะเป็นลุงพี่ชายของไมเกตได้เสียชีวิตนะคะเป็นโรคมะเร็งก็เพิ่งเสียชีวิตวันนี้เป็นวันเข้างานวันสุดท้าย
ครับผม
ซึ่งชุดนั้นเตรียมมาแล้วและสีชมพู
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่ว่าแต่งหน้าชาลบมาจากงานไม่รู้ชุดซุ่นไปไหน
เออ
สั้นๆนึงอะ ฮะ
หายไปไหนอะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ว้าย
เห็นจุดผีมั้งเออ
น้องก็ช่างใหม่เองนี่จุดเนียนแต่ว่ามันร่วม
ร่วมตรงนมบอเตอร์นมเล็กแต่ว่านมครกไง
อุ้ย
นี่ ปะนี่มันจุดชั้นเลยนี่มันเอามาใช้เลยพี่น้องเออตึงหน่วยห้าได้ไม่ได้เอาเสื้อยิวมาใช้นี่
นี่จุดเธอ
แน่
ใช่นี่ต้องเอาเสื้อพี่ยิวมาใส่แล้วไม่รู้อะไรต้องเอาเสื้อผัวมาใส่อ่ะ
โอ้ย
คิงคิงค่ะพัน
อาลิลลี่ไม่มีผัวหรอ
แค่อีมีแล้วแหละ
ว้าย
นี่ถ้าไม่เกรงใจอัน
จอบปันพรื้เอาจอบปันพรื้ผู้ชายเดลี่ชอบนั่งเลย
หัวย้อยถูกต้องค่ะ
แล้วไปจอบพรื้ปีปุ้ยเอาก็ห่อของน้องลำไยแล้ว
ไม่ใช่
เอาหัวย่อยตึงปันพรื้เลย ย่อยแต่หัวว่าพระลักอะไรอะไรไรเอา
โอ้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 
ตกใจเลยว่าอะไรลูก อะไรนะ ไม่ต้องถือตา <laughs> อะไรวันนี้มาดูใคร
ดูยี่ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใคร
มันกำกึ่งอยู่
วัน นี้มาแลอะไรดูยี่กะ
<laughs>
เอาแลตา
เฮ้ย
ไม่จ่าย
มาดูอ่ะคนนี้ชื่ออะไรคนนี้
ดี
ลิลลี่
คนนั้นชื่ออะไร
ดี
ลิลอ้าวลิลลี่
แล้ว เราใจจือเหมือนกันนะ
แล้วหนูชื่ออะไร
เธอไม่ได้
อ่า อะไรนะ
โดฟลอริดา
โอ้
ว้า
ตึงเต๋อเฉย
โร ซึ่งเธออะ
อีกัน
เออ
ชอบเหรอลูก ชอบเหรออยากเป็นนักร้องไหมโตขึ้นอยากเป็นนักร้องไหม
ชอบยี่ค่ะ
อ่าฮะ
ชอบพี่มากๆเลยเหรอลูกอ๋อไหนร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยสิไม่ต้องถือพี่ถือให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โอ้ยเปิดฉันเธอเธอเหี่ยวให้อยู่ไหม
โอ้โห เออ
ถ้าอยู่ให้ โอ้โห โอ้ยเปิด
เออ
เธอร้องไม่เหมือนตอนฉบับ
เออตูด
เออ
ไหนลองร้องให้เหมือนตอนฉบับดิ
ว้าว ย่า
เหมือนภาษาเทพเลย
อันนี้เป็นการทำตัวอย่างตามน้อง
ฟลอริดา เต้นได้ไหมลูก
แต่ได้ค่ะ
เอ
นี้
ย
่
เฮ้ยจุกจุกจุก
เฮ้ย เอาเขินเขิน
เอาเลยเอาเลย
ไป เฮ้ยเฮ้ย
เอาวันนี้พามาออกกำลังกายนะจ๊ะ
เอา เอา
ท่านี้เด็ดสุดแล้วใช่ไหม จัดไป
ขอท่าเด็ดกว่านี้ได้ไหม สุดยอดกว่านี้มีไหมท่าที่สุดยอดกว่านี้เอา
ขอแรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้หน่อยมา
วัน วันชูไปเฮ้ย
ว้ายเฮ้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 ย มีมือมีมือ
เฮ้ย
ทุกคนเต้นตาม
มานี่มานี่ เดี๋ยวให้รางวัล เหมือนมันนี่ได้พัวบันพลู เฟอริด้าเฟอรี่กุ๊กกุ๊กลูก น้อง สามคนเนี้ย น้องอยากหอมแก้มใครน้องเดินมาเลย ว้าวคนนี้อ่ะ คนนี้ด้วยไหมเออสองคนเลยนะ
สองคนเลยเหรอ
อ่ะก็เอางี้ลิลลี่กับโฟนมายืนตรงนี้
โอ้โห
<laughs> ระวังอ่ะออกต่างหน้าก่อน <laughs> น่ารักออกหมูเด้ง
โอ้โหหมูเด้ง
เอามายืนก้มตรงนี้ ก้มลงก้มลงก้มลงอ่ะอย่าพึ่งที่โอ้ไอ้ไรเล่า
เดี๋ยวพอพี่เจนว่าก้มลงก้มลงรู้ไหมน้องทำอะไร
เรียบลิ้นเลยเหรอ
มันดีอ้อมว่าอีกรอดเล่า
คนเรา มานี่อ้อมแกมศิลปินมันก็ต้องเลียทำความสะอาดก่อนเลย
<laughs> ไม่ต้องเลียจะดีกว่า
เอาหนูมายืนตรงกลางลูก ยืนตรงกลางระหว่างยี่กับฝน
เอ้า
เดี๋ยว อยู่ตรงนี้
อย่างนี้เลยเรา
ฝนชอบยี่ไหม
เอ้า
เย้
คนนี้ชื่ออะไร
ใจเย็น
เออ
ตัวแล้วตัวแล้ว
ไม่ได้ร้องเพลงแล้ววันนี้
ตัวแล้ว
ปลำกับอี้นี่นะคืนนี้
โอ้
อ่ะฝนก้มลงมาหนูก้มลงมาลิลลี่
หอมน้อง
หนูก้ม
หอมน้องง่ายกว่า
น้องอยากหอมใครหอมคนนั้นเลย นู่นดูก่อนดูหันไปดูคนนู้นก่อน
ก็เลือกมาแต่บ้านแล้ว
หนึ่งสองสาม เฮ้จริงๆแล้วอ่ะเฟอริด้าไม่ใช่ชอบอีนะ ชอบเคยอีนูกันแล้ว
เดี๋ยวเห็นตามไปแล้วเห็นจีมาทางนี้
ก็มีเชิงเกินอายนิดหน่อย
โอเคเข้าใจได้
โฟนเดินไปส่งแฟนข้างล่างหน่อยไปเดินไปส่งแฟน
แฟนเหรอมาที่รัก
เดี๋ยวเอาดนตรีแบบวิวาน่ะเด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 ไม่ใช่นางงานรบ
ไม่ใช่
เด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 เอา
อ่า
เสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ฮะ
เอา มาร้องเพลงมีแฟนเฉยเลยผม ที่รักตามเรามา ที่รักดูเก่งๆนะ
เอาอุ้มสิอุ้มสิอุ้ม
อะไรนะฮะ
อุ้มถ้าไม่อุ้มก็ต้องจูบเลือกเอาอุ้ม
อุ้ม อุ้ม
เอออุ้มเลย ไม่ปรือไม่ปรือไม่เป็นไรลูกนะอ่ะลงไปนั่งข้างล่างลูก นี่ หนู น้อง ทักมาหาพี่พรุ่งนี้พี่ซื้อฟันปลอมให้
เอ้ย
แซวเล่น
อยากใส่ฟันปลอมไหม
ใจดี
ใส่ค่ะ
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 ไม่ควันน้ำนมน้องหักเลยไม่
อ๋อ อันนี้ฟันน้ำนมหรือฟันแท้ที่หักอะ
สีแดงค่ะ
ฟันเตะลำเต้าอี
โอ้
ไม่รู้เรื่องโอเค
โทษโทษโทษ
เดี๋ยวพี่ทำให้นะบ้านอยู่ไหน อยู่ไหนก็
บ้าน
อยู่นี่
อยู่นี้
อยู่ยี่กันเนอะ
ไม่จ่าย
บ้านอยู่ตรงไหนนะ
ไม่มีค่ะ
เอ๊ะมาอยู่ไหนอีกอะ
เออ
ไม่กว้าง
ไม่ แปลกๆ
<laughs> ไม่แล้วก็ไปพี่น้องด้วยนะคะพอดีน้องก็เร่งไม่ไกลชัดเราก็ต้องเอาตามที่น้องก็ว่านะคะมาเพลงต่อไปนี้เชื่อว่าหลายคนร้องได้นะ ขอบใจนะ ขอบคุณนะตั้งแต่มีแฟนเนี่ยเอาใหญ่เลย